นี่งามอยู่พี่น้อง นี่โอ้เยอะอยู่ นี่ป้าได้กินสันแล้ว ป้าได้กินอันสันแล้วจ้า จ้า ฟากลี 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 มันนั่งข้างนอกจ้ะพี่น้องมันนี้อากาศมันร้อนเนาะแต่ก็ยังมีลมอยู่จ้ะ พาบรรลุมานั่งเล่นอยู่นี่ ฟากลิกก็มาเล่นนำจ้ะตอนนี้ฟากลิกเพิ่นนะช่วงนี้นะจ้ะ เพิ่นออกไปนอกบ้านหลายเนาะ แล้วทีนี้อ่า เพิ่นผอมอะจ้ะ เอ่อบ่ค่อยคือจั่งช่วงหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวเพิ่นอยู่แต่บ้านเนาะค่ะ ก็ออกไปส่วนน้อยเนาะเพิ่นก็อ้วนตุ้ยจ้ะแต่ตอนนี้เพิ่นเพิ่นผอมอะค่ะ เนาะ ตีก็เว้ากับพ่อใหญ่อยู่ว่ามันผอมแมวผอมค่ะแต่ว่านางเออนางก็ ไปหมดมื้อคือกันค่ะ อ่าค่ำค่ำค่อยกลับมาแหมค่ะ เนาะสัญชาตญาณแมวเพิ่นก็จะไปอ่า จับหนูจับนกจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็ไปนะคะปีนป่ายเนาะ ฮะเก็บเลย เก็บเลยจ้า เนี่ยตรงนี้ก็อันได้อยู่จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ตีจะเอาไปให้ป้าเพิ่นเนาะมาเก็บไปอีกหม้องหนึ่งนะคะเพิ่นเพิ่นใหญ่เนาะจ้ะแต่ว่าตีก็ อันนี้ตีบ่รู้ว่าป้าเลามักแบบใดเนาะ ตีจะลองเก็บแบบจั่งซี้ไปให้เลาเนาะ เมื่อกี้มันได้บ่หลายค่ะเอ้า ตรงเดินมาเมื่อกี้คือจั่งบ่ยาวเนาะบัดนี้มาอยู่ไกลๆมันคือยาวพี่น้อง ดีใจ เดี๋ยว ลองหาเอาค่ะ หาเอา นี่มันก็สิ มัน ก็ยาวอยู่เนาะจ้ะเนาะ อืมบ่รู้ว่าป้าเลามักแบบใดเด้อแบบนี้ก็แล้วกัน เนาะ แบบนี้ก็แล้วกันจ้ะ นี่ค่ะ แบบนี้เนาะ มันอ่อนอยู่จ้ะแต่ว่ามันกะ เนาะ ตีตีกะสิเก็บเอา จังซี่นะคะไปให้เพิ่นเนาะ อู้เนี่ยตรงนี้ก็อ่อนอยู่ เนี่ย ไปเล่าค่ะ เผื่อเราอยากกินก็ทำพริกจังซี่นะ นี่ โอเคอยู่นะพี่น้อง ก็จะบอกเราว่ามันเริ่มใหญ่แล้วเนาะ โอ้ อืม คิดเห็นใจเจ้าของนะคะ ว่าเจ้าของก็บ่ค่อยมักยาวเนาะ เอา เอา นี่ค่ะมักจั่งซี้ เก็บบ่โดด นี่ค่ะเราไปเก็บแบบนี้แล้วว่ะ มันขม นี่ อืม อืม อยากเก็บอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามันก็ชิ้นยากบานเนาะค่ะ นี่นี่ นี่อันนี้จ้ะ น่าจะได้อยู่จ้ะ นี่ เกือบมาไม่ทัน ยาวกว่านี้ก็ สิบ่แซ่บแล้วเนาะจ้ะ
Mamma kommer hjelpe deg.
อย่าลูก เก่งมาก มาแล้ว ฮะ นี่ เก็บเลยลูก อ่อนเลยนี่ เก็บให้ป้า ป้ารอเราอยู่ อันนี้ไม่ได้เก็บให้เจ้าของก็ เดี๋ยวจ้ะก็สิเอาไปให้เพิ่น ยาวๆแบบนี้ไม่มอมมี่เนาะ ไม่มอมมี่สั้นแล้ว เก็บสั้นได้ก็สิเก็บจ้ะไปฟังข้างหน้าดีกว่าคุณนุช ไปดูเส้นหน้ามีไหมนี่อันนี้ โอเคอยู่ดีว่ะ อันนี้บอกกินนะคะ นี่เก็บเลยลูก ถุงมามาอยู่ไหนนี่ เอาถุงมาเร็ว
Jeg tok hendene.
โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยมันดูด เอาเก็บมา
Hvor er den god?
โอเค ยาวลวงลวง
Mamma?
นี่นี่เอาแบบสั้นๆแบบนี้ มนุษย์สั้นๆแบบนี้ลูก
Jeg tar dem.
นะมันดูไทยแกอ่อนแล้วทาบะละเอ็นทูแทบะละ
Hello. En, to, tre.
เนี่ย อ้าว
Sånn.
เอาเดี๋ยวเพิ่ง
Oi.
โอ้ยเอามันดู ใส่ มันดูดเอาอันยาวคักกระดูด เอาที่มันไม่ยาวเนี่ยลูก
Jeg la meg ta.
มาไหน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 มาละเอ็นทูมาเลยไอ้เกทาอ่อนแล้ว
Nei, jeg har
Jeg tar den som er liten.
เนี่ย มึงเอามันดูดห้อยดูดเก็บ ดูดห่าวเอาแต่หัวมันเลยจ้ะ นี่ นี่
Nå er jeg ikke god.
ฮะ
Nå er jeg
โอเคไป <laughs> เราบอกเขาบอกเก็บอีกแล้วว่าสันแล้วเตภาพยังจ้างผลจ้ะ ตรงนี้ก็มี เฮ้ย เราจะถามปลาแล้ว ว่าโอเคไหม มันยากจักหน่อยแล้วเด้อสิว่าอันนี้โอเคอยู่จ้ะ อืมนี่เด้ จังสี่เนาะ อันนี้มากิน นี่ค่ะอุ้ยอุ้ยตรงนี้งามอยู่พี่น้อง นี่อู้เยอะอยู่ นี่ป้าได้กินสันแล้ว ป้าได้กินอันสันแล้วจ้า นี่ค่ะ นี่ เย้ ดีก็ไป เก็บอันสันไปให้เล่าจ้ะ ทางนี้คือน้ำหิมะมันละลายไปน้ำกลนนะคะ มันก็สิยังมีพอได้เก็บอยู่เนาะยิงไป ของเทิงอีก นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ ให้เพิ่นซิมหลายๆใส่เลยค่ะ เอาเพิ่นมักแบบใดเนาะ นี่ โอ้อันนี้เป็นตากินค่ะพี่น้อง อีหลีเนาะ เป็นตากินแห้ง นี่ โอ้ตรงนี้สวย นี่ค่ะพอดีเลย พอดีใส่เลยจ้ะ นี่ค่ะมันจะขึ้นมาอีกเห็นไหมตะหมุเพิ่นนี่ค่ะ อุ้ย โอ้พี่น้อง นี่ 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 เดี๋ยวถามพี่แก้วพี่แก้วกินบ่ฮะ นี่ นี่ค่ะ ถุงมาใส่ ถุงมาใส่ค่ะ นี่ นี่โอ้ นี่ค่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวมื้อใดอัน อากาศดีๆกว่านี้ช่วงนี้ฝนตกจ้ะจะพาไปทำไปเก็บอีกฝั่งนึงไปตกปลาน้ำเนาะ นี่ ปกติตัวเองกับไข่มักยาวนะคะแต่ว่าปลา แล้วก็สิเนาะ อุ้ย พี่น้องงาม ให้เพิ่นซิม แล้วก็สิถามเราว่าเรามักใส่ใดเนาะแต่ก็ว่ามักใส่สั้นปีหน้าจะได้เก็บไว้ให้เพิ่นเนาะ จะได้เก็บมาให้เพิ่นจ้า อืม ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยได้เก็บผักกูดพี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วจ้ะวันนี้วันที่หยัง เดี๋ยวนะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่ สิบเท่าใดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนค่ะ วันที่เท่าใดวันที่สิบ สิบสองบ่ฮะ ประมาณสิบกว่านะคะวันอาทิตย์เนาะ เดือน มาตีกับสิลงคลิปมื้ออื่นนะคะ มื้อแลงก็จะไปตัดต่อเนาะ นี่อ่อนๆอยู่จ้ะ ตั้งตีก็จะไปตัดต่อมื้ออื่นก็สิเบิ่ง ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ โอ้ย สวย โอเคอยู่จ้า ยุงยุง เอา รถผู้ใดนะ รถผู้ใดบุจ้ะ ขี่เข้ามาแล้วก็ขี่ออกไป อืม นี่อะ เราอยากเราว่าจังได๋ผมบ่ หนูเก็บมาให้ป้าแล้วป้าจะ ให้ค่าน้ำมันแล้ววะ คือว่าบ่เป็นหยัง หนูจะไปอยู่แล้วหนูว่า ของเทิงก็มีเดี๋ยวตีพาลงมาข้างล่าง ข้างล่างก็บ่มีแล้วพี่น้อง หมดแล้ว เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนเนาะ หรือใส่พะไงครับไปให้เบิ่งอีกข้าง ข้างในบ่พี่น้อง โอ้ยลื่น ไฟเออร์วีดก็งามๆเนาะ ปลาเราจะกินบ่เนาะไฟเออร์วีดนี่ งามค่ะ นี่แข็งแล้ว โอเคจ้ะพี่น้อง หมดแค่นี้ละตีว่า เนาะ พาพี่น้องไปบังไม้นะคะเพื่อ ผู้ใหญ่ใจดีอีกเนาะ โอเคจ้า
เออเดี๋ยวจะทำผัด
แล้วปี เออปีหน้าถ้าเกิดว่าป้าเนี่ยหนูจะไปเก็บมาให้อีก
โอ้ยเป็นแบบใบๆเนี่ย
อันนี้เอออันนี้ก็เริ่มจากอันนี้แล้วแหละพอดีแต่ว่าหนูก็เลือกเอาอันที่มันเล็กๆให้ป้าแล้วก็ อุ้ยนี่ไงอันนี้ ซาลารี่ทะเลคือกันจ้ะนี่ อันนี้ก็กินได้นะคะ มันจะหอมเหมือนซาลารี่ฝรั่งนะคะแต่ว่ากินจะแห้งกว่า กินจะแห้งกว่าจ้ะ ที่บ้านตรงนี้นะจะมีเหย้าไปทั้งแถบเลยนะผักอันนี้ ตีก็เลาะแค่ตรงนี้นะคะไม่เคยเลาะไปทางอื่นเนาะ น้อง ดู ตัวนี้ก็สิออกดอก ผัดน้ำมันหอย เดี๋ยวพาไปว่ามาผัดพันกีดแต่ที่นี่ มันสวยมันงามครับ ผักหอมก็สวย เอาไปนะจังหน่อยตรงนี้ ผักหอมเนี่ยลวกกินน้ำพริก นะคะมันก็จะ ผัดก็ได้คือกันค่ะ หรือจะไปเฮ็ดเหมือนผักป๊อปอายก็ได้เนาะ ผัดใส่ อันนี้ค่ะชีส เออที่จริงตีก็จะเฮ็ดเมนูให้พ่อใหญ่กินได้เด้อนี่ อบชีสจ้ะพี่น้อง ผักอบชีสกับเบคอนที่ว่าน่าน่าน่าจะมักนะมื้อนี้ร้อนร้อนจ้ะมันผักก็เหี่ยว อากาศมันร้อนโอเคค่ะ พอแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยแค่นี้แหละนะคะหาหม้องไว้ก่อนทีนี้นี่เห็นบ่อ่อนๆนี่จ้ะน้อยๆนี่กินกับแซ่บขนาดเลย
There we go. Young, uh, young man coming.
Du kommer där och jag.
Yeah, yeah. I think you're gonna give them.
Hallå.
Mm?
Thank you. Okay.
Young, uh, some young man and some young woman.
โอ้ยคือมัน